ណែនតើណែនណែនយើងទៅរួមกันណាមានកោលលឿនឡើងណាក៏យ៉ាងបំពេក แตก็ยังบังคิดนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนปอนไปหากเธอคิดพบรักที่ชื่นชมอย่ามัวทำตัวเองมืดมนก็จะพบกันในวัที่ย่ใ่วพี่ดูดองเ้าดูชิ้นงเ้าด้วยใส่เรียบร้อย

นูสวยไหมเมยหนูสวยกว่าค่ะเลืรอบนูกคนประดาุสิตชื่ออะไรคะชื่อฟ้าค่ะไบฟ้าบันนี้เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมมาอีกไหมพี่คน เปลี่ยนครับพี่ให้เราเปลี่ยนหน่อยเรเปี๋ยวไหมเปลี่ยนเขาไหมชื่อมนยการศึกษา

เป็นไงบ้างวันนี yep. ้มาเข้าค่ายเป็นไงบ้างกลัวสนุกไหมกลัวมีปมสนุกมาจากเรียนไหนคะเรียนบ้านยาสติราชค่ะว้าเป็นไงวันนี้จิบยิบใช่กลัวไหมไม่กลัวนะ